สวัสดีค่ะ คลิปนี้ที่เป็นผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายที่ข้างบนอะเวลาเวลาเราซื้อผ้าถุงมามันจะเหลือผ้าข้างบนนะคะ และทีนี้ผ้าข้างบนอะมันจะชอบบางแบบนี้ค่ะ บางมากๆเลย บางจนแบบเห็นอะส่องเห็นอะทีนี้อ้อยจะมาสอนการการรีดขอบค่ะ ว่าเราควรใช้กาวกี่ชิ้นนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าอย่างไง แล้วในในในขอบหนึ่งอันเนี่ยมีใช้ส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ก็คือวิธีการข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใช้กาวรีดช่วยค่ะ ก็จะทำให้ผ้าน่ะมันมองดูไม่เละเทะมากเกินไปนะคะค่ะ มันก็จะมองดูเป็นแบบไม่เละมากเกินไปนะคะทำให้เราง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ในคลิปนี้ก็จะมีสอนการรีดขอบนะคะ การตัดขอบไม่ได้สอนนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเคยสอนหลายคลิปแล้วค่ะ ก็สอนการรีดขอบว่าใช้ผ้ากาวกี่ชิ้น ใช้ผ้ายังไง แล้วก็ใช้ผ้าเคมีแบบไหนอะค่ะ ก็ตามเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า ในคลิปนี้นะคะ อ้อยก็จะมาสอนการใส่ขอบค่ะ ว่าผ้าเนี่ยอย่างอย่างผ้าชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าที่เขาต่อลายไทยมานะคะ มันก็จะมีสามช่วงนะ เราถูกใช้ไปแล้วสองช่วงค่ะ ก็คือช่วงลายกับช่วงลายนี้ แล้วก็ทีนี้มันจะมีช่วงข้างบนเนี่ยค่ะ ที่ว่าความยาวของกับผ้าผ้าถุงตัวนี้มันมันไม่มันไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นอ้อยก็เลยต้องเลาะออกมาค่ะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้อย่างที่เห็นว่ามันบางมากค่ะ ในขณะที่ช่วงพวกนี้ถึงไม่อัดกาวมันก็จะมองดูหนานะ เพราะว่ามันเป็นผ้าที่ที่ทอมาแบบแบบแน่นๆแล้วค่ะ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นผ้าฝ้ายบางๆเลยเห็นไหมคะ เป็นเป็นแบบยังไงอะเหมือนกับผ้าผ้าฝ้ายบางๆอะค่ะเนี่ยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเราโค้งขอบอะเราจะใช้แบบบางๆอย่างนี้เลยไม่ได้นะ เราต้องมีกาวรองค่ะ เนี่ยเราจะใช้อย่างนี้เลยไม่ได้ค่ะ มันเหมือนกับว่ามันไม่มีแรงยึดนะคะ คือมันเหมือนกับว่ามันจะทำให้ลุ่ยง่ายขาดง่ายนะคะอ่าในคลิปนี้อ้อยก็จะมาสอนการทำใส่ใส่กาวนะคะ คือ ใส่กาวทั้งบนล่างเลยค่ะ อ่าอย่างผ้าชิ้นนี้มันมันมันพอนะ มันวางหน้าหลังได้ค่ะ ความโค้งนะคะ ขอบโค้งอ่ะมันก็จะประมาณนี้ค่ะเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พอนะ ผ้าชิ้นนี้เพราะฉะนั้นอ้อยก็จะเลยเอากาวเนี่ยค่ะ กาวสีอะไรที่ใกล้เคียงก็ได้นะคะ ก็คือเราจะใส่รองกาวค่ะ ทั้งบนล่างเลยนะ คือไม่ต้องกลัวมันจะหนานะ เพราะว่ามันนิ่มมาก แล้วมันเขาทอแบบห่างๆด้วยไง เส้นเส้นใยของเขาเนี่ยมันมันห่างๆด้วยค่ะ ก็เราก็จะวางแบบนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องไม่ต้องใส่รีดตามอย่างนี้ไปเลยก็ได้มันเปลืองผ้ากาว แล้วก็มันจะทำให้เราเวลารีดอ่ะมันจะติดผ้าผ้ากาวมันจะล้นออกมาจากผ้าด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอ้อยจะทำวิธีนี้นะคะ ก็คือเอาขอบเนี่ยมาวางไว้เลย วางที่กาวค่ะ เพราะว่าเราจะใช้อ่ะกาวทั้งหมดสามชิ้นเลยค่ะ คือรองบนล่างหนึ่ง แล้วก็เย็บข้างบนอีกหนึ่งนะคะ อันนี้ตัดไปก่อนนะคะ ตัดออกมาก่อนนะ เนี่ยค่ะ ตามตามตามนี้เลยนะคะ เราจะใช้กาวสีอะไรก็ได้ใกล้เคียงนะคะโดยที่แบบบนล่างถ้ากาวมีเศษอะบนล่างจะคนละสีหรืออะไรก็ได้หมดเลยค่ะคือเราต้องการน้ำหนักของกาวน่ะมาใส่เพื่อให้ผ้าน่ะมันมองดูมีน้ำหนักมากขึ้นค่ะ อ้าวตัดอะไรเนี่ยมันต้องตัดคู่ก่อนนะเนี่ย <laughs> ตรงข้างมันไม่ติด นี่ค่ะนี่ก็จะได้สองชิ้นแล้วนะคะเราก็จะเอาสองชิ้นเนี่ยไปวาง ตรงนี้มันเกะกะเราก็เอาออกไป เราไม่เอาเยอะเพราะว่าเวลาเรารีดอ่ะเราจะได้ไม่ต้องมากาวมันจะได้ไม่ติดเตารีดค่ะ นี่แค่นี้มันก็ถูกพอใช้แล้วค่ะเราก็จะได้แล้วกาวสองชิ้นนะคะและอีกชิ้นหนึ่งเราก็เอาไว้ เราก็เอาไว้เหมือนกัน เอาไว้วางข้างบนค่ะ นี่ก็เอากาวนี้มาเลยก็ได้เพราะว่า นี่เอาจะเอากาวเนี่ยค่ะวางขึ้นไปเลย นี่นะคะ นี่ไม่ต้องสนใจหน้าหลังนะเพราะว่ามันกลับกันได้นะ นี่จ้าแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็จะได้กาวสามชิ้นนะคะสรุปนะก็คือ ถ้าใครจะเอากาวสองชิ้นน่ะก็คือแสดงว่าตัวนั้นเราจะรีดแป้งเปียกหรือว่าจะเนาก็ได้ค่ะแต่อ้อยนี่ถ้าเกิดว่าผ้าอย่างเงี้ยอ้อยจะใช้กาวน่ะวางข้างบนเลยค่ะก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำเนาะอ่ะมาดูเลย มารีดเลยรีดเลย นี่ค่ะก็ใช้เตารีดเนี่ยค่ะ ค่ะก็มาดูวิธีรีดกาวนะคะอ่าเราจะรีดทีละชิ้นนะคะอ่าหงายมันออกมาแล้วก็รีดผ้าให้มันเรียบก่อนค่ะ รีดผ้าให้มันเรียบก่อนนะคะแล้วเราก็เอาวางกาวไปค่ะ ทีละชิ้นนะคะที่เรานี่ไว้ค่ะ เพราะอย่างที่บอกมันมันนิ่มมากเลยผ้าแบบนี้ นี่ก็วางโค้งไปตามปกติตามที่ว่าเราเราวางตามผ้ากาวนี่ค่ะ เรารีดอย่างเงี้ยก็คือกาวมันจะไม่ติด คือผ้ามันเยอะกว่ากาวไงเวลาเรารีดเราก็ต้องระวังว่า กาวมันจะไปติดเตารีด ได้แล้วหนึ่งอันค่ะกาวนี้ อ่านี่ไว้เย็บกลับนะคะ ตัดรีดไป นี่นะคะก็รีบไปนะคะ นี่จ้าได้แล้วค่ะสองเส้นค่ะ อ่าทีนี้ตัดออกแบ่งเนาะ อันนี้เราจะมารีดอันโชว์ค่ะ มารีดรีดอันโชว์นะคะก็คืออันนั้นไว้เย็บกลับนะคะ นี่ค่ะก็วางไว้นะคะ ก็มีวิธีการขีดขอบอยู่นะสอนอยู่หลายคลิปค่ะ นี่นะคะเอาด้านที่กากบาทคว่ำลงค่ะ ตัวสีฟ้าก็ลงนะคะแต่ไม่รู้ว่าอันไหนจะลงก่อนนั่นเองแต่ว่ามีวิธีการรีดขอบที่ละเอียดมากกว่านี้แต่ว่าอันนี้เราจะบอกจะบอกวิธีว่าถ้าเจอผ้าบางๆอ่ะคือเราต้องทำอย่างนี้นะคะอ่าได้แล้วนะคะก็คือลงกาวลงผ้าไปแล้วเนี่ยสามชิ้นแล้วนะ สามสามอันแล้วนะเนี่ยสรุปแล้วกาวลงไปอีกชิ้นเป็นสี่ชิ้นแล้วค่ะ นี่จ้าก็ก็เข้าไปนี่เลยเนี่ยเนี่ยวางโค้งไปตามเนี่ยตามขอบเคมีเนี่ยค่ะ เนี่ยวางแปะไปเลยเอาด้านกาวลงนะคะเอาด้านกาวติดกันนะ วางไปนี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะเห็นขอบสีขาวเห็นนะที่มันโผล่ขึ้นมาค่ะก็ถ้าเกิดใครใช้กาวสีดำหรืออะไรก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้นะที่ที่เราจะเห็นขอบที่มันขึ้นมาง่ายๆค่ะอย่างตัวนี้ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะแต่อย่างอ้อยๆจะเห็นค่ะเนี่ยมันจะเป็นขอบสีขาวที่ที่โผล่ขึ้นมาน่ะเพราะว่ากาวอ่ะมันจะถูกแบบถูกรีดทับไปอะค่ะ อ่าหลังจากนั้นเราก็ตัดออกนะคะคือมันใหญ่เกินความต้องการของเราเราก็ตัดข้างล่างนี่เหลือประมาณสาม เหลือประมาณสาม สามกระเบียดค่ะ คือครึ่งนิ้วมันน้อยเกินไปบางทีผ้ามันปิ้นเดี๋ยวมันไม่พอนะคะ ตรงนี้ข้างบนเราก็ตัดไปข้างบนนี้ก็ตัดแค่เหลือหนึ่งกระเบียดก็พอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเราเย็บเราก็ต้องถูกตัดมาอยู่ดีตัดอยู่ประมาณนี้ เนี่ยค่ะก็จะได้แล้วขอบอันโชนะคะ ขอบอันโชนะคะก็นี่ค่ะ รีดไปเลย รีดเนี่ยรีบพับข้างล่างนะคะ รีบพับข้างล่างก่อนเลย ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะเนียนกิ๊บเลยแหละเพราะว่าอุ้ย ค่ะอ้อยก็รีดเสร็จแล้วนะคะเนี่ยรีดอันโชว์เสร็จแล้วนะอันนี้มันมองดูใหญ่กับเพื่อนเราก็เจียนให้มันเท่าๆกัน นี่นะคะ เหลือประมาณเนี้ยค่ะคือไม่ต้องแต่ก็ตรงนี้ก็มองดูมันเยอะไปเราก็เจียนมันออกหน่อยนะคะ อย่าให้มันมาเกยจนถึงค่ะตรงถึงข้างบนนั้นเท่านั้นเองนะคะ ครึ่งนิ้วกว่านิดๆอ่ะ เนี่ยค่ะเอาให้มันเป็นแบบนี้อย่างนี้ อ่าแล้วทีนี้เราก็จะไปเย็บกลับนะคะทีนี้เราก็จะมาดูชิ้นเย็บกลับเนี่ยที่ที่อ้อยรีดไปเนี่ยก็คืออย่างเนี้ยมันมองดูนี่ไปเอาเราตัดเท่าผ้ากาวตัดเท่าผ้ากาวนะคะ ตัดตามผ้ากาวเลย เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากเย็บแล้วเราค่อยมาเจียนอีกทีนี่ตัดตามนี้ไปก่อน มันจะได้ไม่เกะกะมากนะคะ นี่จ้าอ่ะทีนี้เดี๋ยวอ้อยไปไปเย็บกลับนะคะเดี๋ยวมาดูตอนรีดนะตอนเย็บไม่ได้พาไปดูนะคะ อ่ะเนี่ยทีนี้อ้อยก็จะเย็บกลับค่ะเย็บกลับฝั่งวนนะคะฝั่งวนมาเนี่ยเนี่ยตามเนี่ยตามเส้นเนี่ยก็คืออย่าอย่ามา อย่ามากินเส้นผ้าเคมีเท่านั้นเองค่ะถอยห่างออกผ้าเคมีมาสักประมาณสองมิลค่ะเดี๋ยวอ้อยไปรีดก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการรีดเดี๋ยวอ้อยไปเย็บก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการรีดต่อนะ ค่ะก็หลังจากที่อ้อยไปไปไปเย็บแล้วนะคะก็เย็บตามอย่างที่บอกอ่ะเย็บตัดเนี่ยตัดข้างบนเนี่ยนะคะห่างจากขอบเคมีสักประมาณสองมิลค่ะก็คืออย่าอย่าไปกินขอบเคมีเท่านั้นเองค่ะเพราะว่าเวลาเรากลับออกมามันจะได้ไม่ปีนค่ะอ่าหลังจากนั้นเราก็กลับมันออกมานะคะอ่าพับกลับค่ะ พับเป็นมุมให้สวยงาม แล้วก็รีดค่ะเราจะรีดขอบมันนะคะ นี่ค่ะหลังจากนั้นเราก็รีดรีดข้างล่างนี่ก่อนก็ได้ มันก็จะพลิกลงมาง่ายๆเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกกันแหละว่าถ้าเราไม่ได้เย็บกินขอบไปอ่ะมันจะพลิกลงมาง่ายค่ะ ค่อยๆจับมาเรื่อยๆ นี่ค่ะเมื่อเราเสร็จตรงนี้นะคะเราก็รีดข้างล่างเนี่ยขึ้นมาข้างบนค่ะ รีดข้างล่างเนี่ยพับขึ้นมาพับขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยยัดมันเข้าไปข้างในอีกทีนะคะนี่เรารีดเอาเป็นแนวไว้เวลายัดไปมันจะได้ง่ายๆค่ะเวลาเราซ่อนซ่อนเนี่ยตะเข็บล่างไอ้ชิ้นข้างล่างเนี่ยเข้าไปข้างในมันจะมองดูง่ายค่ะมันจะยัดเข้าง่ายนะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ ขึ้นมาก่อนเอามือทำเป็นแบบเนี่ยพับๆไปมันก็จะมาของมันเองค่ะ นะคะ โอ้เนี่ยขนาดเนี่ยห้าชั้นเลยนะเนี่ย กาว กาวสามผ้าเท่าไหร่อะเนี่ยกาวสามผ้าสอง เคมีอีกหนึ่งเป็นหกชั้นแล้วเนี่ยก็พอดีอะค่ะไม่หนามากนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะพอบางมากๆอะถ้าเรายิ่งทิ้งล่างเราไม่ใส่กาวมันก็ยิ่งแบบโอ้ย จะขาดไม่ขาดแหล่ เนี่ยนะคะก็พับเข้าไปค่ะ นี่จ้าก็จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ยเสร็จแล้วจ้าเนี่ยมันก็จะได้เป็นแบบเนี่ยค่ะเป็นขอบเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าแบบขอบโค้งค่ะเนี่ยมันก็จะโค้งๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็รีดให้มันเนียน เป็นแบบเนี้ยมันก็จะเนียนสวยเลยค่ะ ทำง่าย ค่ะก็เดี๋ยวอ้อยไปนู่นเนาะไปเข้าขอบนะคะก็เดี๋ยววัดให้ดูก่อนนะคะว่าอ่ะ สามสิบ สามสิบห้าไอ้สามสิบเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเราวัดข้างบนนะคะ วัดข้างบนนะเอาสายวัดวัดอ่าเลขที่ตามเนี่ยมาที่สามสิบตรงไหนแล้วก็ติ๊กไว้ค่ะ วัดเส้นบนนะคะ นี่ติ๊กอยู่ตรงนี้สามสิบอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ สามสิบอยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเวลาไปเข้าขอบก็ เข้าขอบสามสิบอยู่ตรงนี้นะคะ จากก็เดี๋ยวไปดูเข้าขอบนะคะ ค่ะก็หวังว่าการทำผ้าถุงป้ายทบนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจทางด้านงานตัดเย็บนะคะก็ดูแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะสำหรับทุกคนที่พูดทักมาว่าพูดเร็วเกินไปก็คืออ้อยก็พยายามจะปรับให้ช้าลงนะคะแต่อย่างที่บอกว่าเป็นคนติดพูดเร็วค่ะเพราะว่าพอพูดช้าแล้วมันคิดไม่ออกอะนะก็ถ้าตรงไหนมันเร็วไปก็ขอให้ทุกคนหยุดวิดีโอนะคะแล้วก็ดูขั้นตอนการทำใหม่เพราะว่าอ้อยไปดูช่องต่างประเทศอะเขายิ่งไม่มีเสียงพูดไม่มีอะไรนะคะคือเขาเร็วยิ่งเร็วกว่าเราอีกนะก็คือทุกคนก็คือต้องต้อง ไม่ว่าจะดูช่องใครนะถ้าสมมุติอ้อยดูนะบางทีอะคือเขาพูดช้านะแต่เวลาขั้นตอนการทำอะเราบางครั้งก็ตามไม่ทันนะคะก็ขอให้ทุกคนหยุดวิดีโอค่ะแล้วก็โน้ตไว้อะไรไว้ค่ะขั้นตอนอย่างเช่นการสร้างแพทเทิร์นเงี้ยมันจะมีขั้นตอนที่กว่าเราจะเก่งอะคือมันใช้เวลาค่ะงานพวกช่างเนี่ยแต่ว่าพวกเราเนี่ยอาชีพนี้ดีอย่างตรงที่ว่ายิ่งแก่ยิ่งเยอะประสบการณ์นะคะก็ทุกคนดูแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้ค่ะไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะคะก็เอาไปปรับใช้ตามหลักของตัวเองค่ะอย่างอ้อยนี่ก็เหมือนกันคือทำไปลองไปวันนี้วิธีนี้อาจจะดีที่สุดวันหน้าอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้อีกก็ได้ค่ะก็ถ้าชอบ คลิปนี้หรือว่าชอบช่องนี้ก็ฝากบอกเพื่อนๆหรือว่าเราอยากจะแชร์เก็บไว้ดูว่าเออเราบางครั้งเรายังไม่ได้ทำทีเดียวเงี้ยเราก็แชร์เก็บไว้ในหน้าเพจหน้าเฟซของเราได้นะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ ความรู้แล้วก็มีความสุขกับการชมคลิปของอ้อยนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ